ประมาณสามโลปลายๆนะ ในเติบอย่างนะ นี่แหละ
เก่งรถพอดีดึกดื่นทีนี้ยังมาอยู่ ดักเลย
ปลาโถอาหาร อาหารเกิดอดีอันนี้ มีทั้งอีเงิน มีทั้งหมูนะ กราบทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาตามรับชมสองพันไม้สาย พี ซี พี สาย พี อี คือวันนั้นว่า <laughs> วันนี้ก็ตื่นมาแล้วก็ หัวหน้าเพิ่นก็
ต้มน้ำก่อน
ต้มน้ำกินกาแฟล่ะ
อืม
สิ่งที่มานกันเนาะ
จะหน่อยจังคั่วอัน
อีเงินเนาะ
อืมตัวเงินตำลัง
ข้อเงิน ไปเบิ่งเงินเฮาโอ้ยบ่ได้ไปลาดเช้าซ้ำมาเมื่อคืนนี่ป๊าโทสามโมงสามโมงสี่โมง ไม่สามโมงสี่โมงห้าโมงยัง เห็นกะปะไว้อยู่นอก ปะไว้อยู่ในมันยันอำนะเน่านะ ประมาณสามโลปลายๆนะ ในเติบอย่างนะ โอ้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ดีกว่าอีเงินนะ โหดหัวหน้าก็พวกกัดจนได้เอาไว้ไม้ห้องนะไว้ไม้ห้อง สั่นเข่าหลอดไปหลุมเบิดเข่า ลง ออกเบิดนะ ใบไม้ห้องบ่ให้มันนั่น เข่าหลอดไปนะ โอ้ฝนก็ หำบ่เศร้า ฝนดีฝนดีปีนี้นะ
คุณจะตกก็ตกฝนก็ได้
แม่น คิดมวนยามใดก็ตกโลด อ่าคือสิได้กินอยู่หรอก ใบไม้ห้อง โปดลงก็เยอะ โอ้ย ฝนก็ เศร้านะแม่ ให้มีเวลาหายใจไปหาอยู่หากินนี่นี่ ใครแต่มีอาหารนะ ฝนตกก็บ่คิดง้อปานใดบ่ย้านปานใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ มีเงินกินแล้วนะ เงินอมเงินอมโอ้ย หอมอุ้ยซะ สามโลมันสามโลสี่สามโลห้า ใหญ่เติบได้เงินบาทก็ได้ ผู้ หัวหน้าเพิ่นมีสวนเป็นของตัวเองได้มาฮอดพี่
อ่า มาฮะ
ปุปูไปไสหัวหน้า
อู้ฝากนะฝากแกงคือกระบะผู้ลายอยู่
โอ้อัน
มักฮุงก็มีมักแตงก็มี
โอ้ มงก็มีแตงก็มี
ผัก พริกมีครบนะ
โอ้ สบายเนาะ
อืมกันมาพี่แล้วบ่ต้องบ่บ่ย่านอด
เออ <laughs> แม่นนะปลูกแม่นนะ มักพริกเพิ่นไปเก็บ มานี่นะโอ้หลายเติบงามเติบได้นี่นะ นี่ เต็มธงแคบนี่ นะคั่วหมูเขียวปะก่อน ปิ้งอีเงิน ตำมักดุง ตำมักฮง แซ่บๆมานี่นะ หมูเขียวนะ จัดเมนูเด็ด ลืมเอาปลาแดกมานะพ่อแม่พี่น้อง ใครแล้วเอากะปิมาใส่กะปิ มะนาวก็มี อ่าฟักหมูก็ ฟักหมูหุงก็พอนาเพิ่นไปตัดไม้เปียงมา อันนั้นนอนเพิ่น เพิ่นมาเพื่อเมียน บางที โชคก็ได้หมูแท้ บ่แม่นหมูเขียวหมูตอนแบบนี้นะ
เป็นยางไปครับแลแล้วมาหล่มตอนหนาเห็นได้ได้เนาะ
เออ
จับเอา
<laughs> อ่ะโอเคละ สามีก็ยันกินบ่เบิดหรอกหลายเติบแล้วเนาะนะ โอ้ยุงนี่ฝนตกนี่หลายแท้วะ กินเฮากะบ่อึดบ่อึด แตงบ่ยัง เบิ่งหวดเข่าก็ เป็นนะบ่ โอ้ขึ้นอายช่วยๆล่ะ อืมจังหน่อยก็ ช่วยได้แล้วนี่ ฮะตามเจียว จี้เงินเข้ากระสุกนะหัวหน้าเพิ่น ช่วยแล้วนะ ยังยำ หนังกรอบของอีเงินล้นละ เป็นปีละบ่ได้กินเงินก็อะไร เงินอม โอ้สมไผจี้เงินเนาะ
ให้มันลุกๆก่อน
เทียมเทียม ลองมาดูสากใหม่นี่ เรามาใหม่ๆสิมานอีกบ่ โคมใหม่เมื่อคืนนี่มานได้
หากใหม่กับมัน
อืมสากใหม่กับมานบ่จัก โอ้หนักมือกึกสมัยอันนี้ ใบอยู่ดอก ตาได้กินอยู่เนาะ
อืม มันทันได้ติดคักได้ดิ
แม่นละ
ติดนี่วุ่นๆเลย
ติดขึ้นนี่ ไม่อันนี้แข็งคักอันนี้ อ๋อพอดีรสหนังกรอบพอดีแซ่บเงินซ้ำนี่
อืม มันได้เฮ็ดงานนี้ได้
อ๋อ มันกินมังไม้ลายบ่จัก
อืม ได้หากอนหนึ่ง ใหญ่กว่านี้นิดนึงได้หากอน
อืม
สุดมาผู้เดียว
ลูกก็ออก เห็นอยู่เอาเมื่อจีกินกับอันเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่น
อืม
เถียงนา ป้าโทหัวหน้ากินคักเถอะว่าวะ
มาผัด
ยอมกวบๆลืมไปย่างกลับเลยได้
ลืมพยาง ได้กลับกลางคืนเลยกลับเหรอ
หมาน่ะก็กลับเลย
อืม กลับก็คือเก่าแหละบ่ได้อะนะ ข้ามน้ำบ่ได้ได้ไปนอนเที่ยงเขา
นอนเถียงนาฮะ
อืม
<laughs> งามอยู่เลยหัวหน้า มันนาเลยมาตูดเรื่อยๆเลย
ได้แต่เก่าเฮ็ดหยังกินเฮ็ดแนวใดกิน
จะเก่านะ ไปกับเชี่ยวน่ะ เฮ็ดปิ้งเฮ็ดครัวเครื่องใน
นี่ก็หัวมันเฮ็ดกิน
แม่นหัวมันเครื่องใน
กับเครื่องใน
หาง
อืม ส่วนขายังมันก็ปิ้งไว้
ขาแม่นนะ พอได้ถ้าบ่มานหยังก็ได้ตัวเดียวพอได้ปันให้ครอบให้ครัวเนาะ
อืม
<laughs> กินน้ำ
ก่อนนะพอเดียวนะก็บางใหญ่หนึ่ง สี่โล
จะว่าเห็นหัวหน้าเพิ่นย่างยำน้ำกรอบป้าโธ่ เป็นตาแซ่บอะดีว่ะ
คือเยอะเลยเนาะ
โอ้ย สมปากจ้อยๆซะ ตอน
อืม
หัวหน้ากับเอื้อยเพิ่น
อืม
ยำน้ำกรอบ
หอมๆเนาะ
โอ้หอมชุด
อืม
ชุดเตะ เงียนอมแล้ว แซ่บบ่เจียวนะเป็นจังได
แซ่บแซ่บ
เอา
ผักอะไร
มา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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนางกรอบอีเงิน อืม ว้ามันเผ็ดกะคักอะไรแรงมากซะ
ขาลูกไม้คือว่าบาที่มียิ่งนำไปปะอยู่เตาแรก
ไม่พันกับอายุจะคืน
ประมาณสองสามคืนนี่แหละ
อืม
ทางเนี้ย
ย้วยคุ้มบ่
หืม
ย้วยคุ้มบ่ ย้วยคุ้มบ่
มาแล้ว
คุ้มทางบ่ <laughs> ทางมันยากกระลอก
เดี๋ยวแผดแฮวนี่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บไหม ไม่ได้กินเห็นด้วยไปเลย ลกมาสองปีแล้ว
แม่นบ่
แต่มาเนี่ยฮะหากระไดหอกตัวหนึ่งบ่
อืม
หนังกรอบ
หาวหาวยังมาจ้อยๆรถตอนนั้นป้าทุ
หอพัก
อยู่บ่ไหว
<laughs>
อยู่บ่ได้อดบ่ไหว
พูดเลย
โทรหาหัวหน้าแล้วก็ขึ้นก่อนเด้อว่ะนำไปนำดัง คิดว่าจะนำมามื้อนี้แหละ
เก่งรถพอดีดึกดื่นทีนี้ยังมาอยู่
<laughs>
ดักเลย ฟังเพื่อน มาหันมิดอ่ะ
เอาไปเบิ่งทางเด้หัวหน้าไปทางใดเด้วะ คือว่าบ่มีทางรถ ห้อยรถไปใส่เด้วะ
ตัดหางมันในปีงเกี่ยวใส่โอ้พัก
แม่นแม่น
ไปอะไรก็ตัดนะ
มา ปีนะ
มีน้ำมันหน้าครับเดี๋ยวได้ถือมา
นี่นี่เอาตัวนี้ตัดหัวหน้า ปุ๊บเลยนี่
ไม่ได้ถือไม่ได้ชึง น้ำน้ำชู
ตังบ่นั่นนะตังบ่ปานใดได้ช่วงนี้นะ น้ำอ้อยหน้านะ
สุภาพบอดี้บ่
ยบละ
ภาพห่างกาไป
ออกลายโพด
บ่บ่ เมื่อย
ออกลายโพดแล้วเออ
อืมเอ้า เมื่อยว่ะบ่หิวข้าวว่ะ
บ่บาดคือเคยอยู่บ่วะ อืม
อืม
ครับเนาะ
ครับ
เออจะเป็นทีหลังใช่
ปลาโถอาหาร อาหารเกิดอันนี้อันนี้ มีทั้งอีเงิน มีทั้งหมูนะ มาคำน้อยๆลองมาดูนี่ มามามา เข้าปากเอาขึ้นไป อืม หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเสร็จสิ้น <coughs> ถือว่าทุนหลายเติบและบัดพักผ่อนแล้วเพิ่นแล้วจะได้กินอีกขวานเครื่องในอีเงินเอือบกว่า เอือบเกลือ ปิง ย่างปะนะพอได้ให้ครอบครัว ได้อยู่ได้กินน้ำ
กินหน่อยเดียวก็อิ่มเลยเนาะ
แมน
<laughs> กินง่ายเลย
ตาใหญ่กว่าท้องนะอัน ตอนเฮ็ดนี่โอ้จิอิ่มบ่ฮะ
อืม
ความจริงนี่โอ้ย กินบ่ได้หลายคนเฮานะ บ่เกินสามสิบ สามสิบคำปะ สามสิบคำน่ะถือว่าอิ่มคักละ
เนี่ย
หมดสามสิบคำละสิ
อันมักปิ้งบ่ตัวนะ
แม่น
เออจะนอนก็สีคั่วหัวมันกับใสมันอบ
อัน
คั่วไว้กินตอนเที่ยงเนาะ
อืม
เออต้องเห็ดใส่ตัวนี้เลย อันนี้เอาออก
เออเอา
คั่วใส่ตัวนี้ดิ
ล้างล้างล้าง
เอา หุงกะ พุ่นแหละจังหน่อยพุ่นแหละเนาะทองหยอบพุ่นเนาะ
แม่นละ
<laughs>
เป็นมันละ
กินไปกินมาเดียวหนึ่งอิ่มละ
อ่า
ปิ่งตีน
แม่น
ปิ่งตีนมันจะขักเลย
โอ้มาฮอดหัวหน้าเพิ่นก็ตำเครื่อง
อืมเครื่องปรุงนี่
เครื่องปรุงใส่กับอันนั้นบ่ผักหอมฮะ สิเน่าละ
ผักหอมใส่เลย
อืม
มืดฝนไม่เลยนะ
ให้มันตก ถ้าเนื้อมันจะมานฝนก็ยังมานถ้าบ่มานแดดก็บ่มานจังใดก็บ่มานมือบ่มานผักไม้มา
แม่น
สานคาก่อน สานคาปะไอ้หัวหน้าเพิ่น มาเถอะนามานบ่จัก เอาประมาณ พี่เนาะลงยาวเนาะ อาศัย เนื้อได้หลายเด้ พอดีดอกนี่ ว้าโธ่
หกหกหกผักไปนะ
หัวหน้าเพิ่นอัน เฮ็ดครัว ใส่ อีเงิน
จะแสบเลยได้
ตาแซ่บเนาะ
หอมล่ะ
อ
เครื่องครบได้มานี่
ืมเงินอมอีก
เห็นกับหอมพอแห้ง
แม่น
ใส่เครื่องปรุงเข้าไปอีก
แห้งกระติก
หอมกว่าเก่าเพราะว่า
แซ่บ อ่า
ปิ่งตีนกับหางมันอันนี้
โอ้ ตีนห่างพร้อม สารคาปะก่อนเพื่อสิ ได้เพิ่มคิดบ้าคิดในใจ ไผสิบ่อยากได้ <laughs> บ่อยากได้ก็อยู่เฮือนพุ่นแล้ว ขึ้นมาไปสร้างป่า นอนอยู่เฮือนพุ่นน่ะเนาะ
อืม
คิดว่าบ่อยากได้นะครับ ถึงว่าปืนล่มก็ปะ มีบังอยากยิงอยู่นะอยากยิงก็คักอยากว่า หมูสามซอกสี่ซอกก็ยิงแล้วบ่ บ่ตายก็ขอได้ยิงก่อนบ่ บ่ตายดอกหมูใหญ่ซะเนาะ
ได้เลยยีแลแดงแบบถึงหัวใจมันนะ
อืม
สุดสัวแลนได้
อืม กับทึกอัน เขาขมับหูเนาะ
อืม
เขากกหูขมับหู ป้ายันบ่เหลืออยู่ มันบ่แม่นค่อยๆได้หั่น แต่ว่างึดนกเนาะ บางโตตับใส่ยังบินฟึบไปอยู่ <laughs>
มันบ่ถึกปีกมัน ถึกปีกมันมันจัง
ทึกเอ็นบิน
<laughs>
<laughs> จึกมันบินไหม โอ้ คาเขาก็สำเร็จ นี่ ยางหางมันพร้อม ฮะเอาเนื้อขึ้นในวันนี้นะ โอ้คาหมานแล้วคาหมานแล้ว มาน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  ตัวใหญ่กว่าเก่า
หมูหมูหมู
หมูปลาหมูปลาหาซอกสามซอก พ่นไปเท่านั้นโอ้ยพอดีงามลูกคาน โอ้ยแม่งอันนี้
แมงวันไข่ใส่อะไรได้
คือพิลึกแท้ คนบ่ท่าน
เบิดแล้วบ่
หลังไฟใส่แห้งเติบนะ จักหน่อยมันแห้งมันมัง พักผ่อนจักหน่อยก่อน ปั่นเข่าแล้วจึงออกไป หาลัดแรง นี่ฮะโอ้มังไหวว่ะ แมงวันแมงหยังกับบตอมนะใส่ฟดเลย พากันพักผ่อนก่อนเนาะนะเนาะ
อืม
พักผ่อนจักหน่อยก่อนเนาะ
ก่อนก่อน
มันจะออกไปให้มีเหือมีแห้ง
ตอนบ่ายๆ
ก็จะได้พักผ่อนบ่แม่นธรรมดามาอยู่
แม่นเลยเมื่อคืนนี่ก็จน
ป่าอยู่
ตอนนี้ห้านอนประมาณสองชั่วโมงเนาะก็ตื่นเนาะ
เออ แม่นสองชั่วโมงพริกแล้วนะ
ยัง
โอ้พริกเลย
บ่ได้หาปืนโขนมาเนาะ
มันนะแห้งแล้วได้นี่นะ โอ้พริกนี่จังหน่อย ใหม่เกินได้นี่นะ
หาปืนโขนมาอัน ใส่ตี แล้วหาบ่อยู่แล้วมันไฟหมอดหมดงามกิน
อืม แม่นนะ ปลาโถ งามเนาะ แห้งไว้
มันสุกอ่ะ
ไกลละ ได้อยู่ โอ้ หัวหน้าเพิ่นตื่นมาแล้วก็
แหนเราได้
จัดการต่อล่ะ
<laughs>
แปลงอัน <laughs> ฝนแขวบ่หัวหน้าแปลงฟัน
คนแถว
<laughs> อ่ะจักหน่อยสิตำหุ่งตำหุ่งกินกับอันขัวอีเงินนะจึงออกไปลัดแรง อันนี้หัวหน้าเพิ่นอุ่นละ อ่ะตำมังหุงกินข้าวก่อนจะออกไปลัดแรงกินข้าวกินน้ำกินตำเผ็ดๆนัวๆเค็มๆ <laughs> เผ็ดๆนัวๆสมๆนะให้มันซื่นนอนก่อนหูตาสว่างก่อนเราสิไปกะบ่มีอันนั้นก็เอาอันนี้แหละใส่นะบ่ได้ตำเบิดอ่ะกินบ่เบิด
หงนี้
อืม
ตำมาแล้ว
เบิดบ่
ตำหลายๆใส่พริกหลายๆกระเทียมได้ได้หรือบ่
ได้ละจะยิงนกปิดปลิวมาจามและบ่ได้เห็นหยังเสียดัดแรง <laughs> ให้หัวหน้าเพิ่นกินจามนกปิดปลิวลองเบิ่งนะตำหุงเฮานะชิมเบิ่งก่อนว่าผ่านอยู่บ่ดนน่ะบ่ได้โชว์ฝีมือเครื่องบ่ได้ครบเลย
กินข้าวตำหงขัวเห็นมานี่ตำหงทานไหม
อื
กำลังตำอยู่
มอืมพอดีตื่นมาหิวข้าวตำมะฮุงกินกับของเย็นแซ่บนะมามามาพ่อแม่พี่น้องมาตำมะฮุงกับขัวอีเย็นข้าวขับแดงมะนาวเพิ่นกินแล้วออกไปนะอืมแซ่บแซ่บแซ่บอืมนางหัวมันพอดีหยำเนาะกึดกึดกึดใช่นะ
ตับปอด
แม่นล่ะ ตับมันแซ่บ บ่เผ็ดปานนั้นเนาะมันเผ็ดเนาะบ่ได้กินเนาะ
กันยานน้ำหมอกน้ำเพชร
แม่น มันน้ำผลนะ
อืม
สิ่งที่อ่อนที่สุดก็คือตับปอดมันนะ ไขมัน หลายอย่างเลย จุยกับ ตำหุง คำใหญ่ๆโลด อืม แซ่บบ่นะ
เดี๋ยวเราหาเจ้าตำอีก
หงอ่ะ
อืม
ขอเงินพ่อแม่น้อง ป้าต้องยังเต็มหม้อคือเก่านะ แปลวมันลงหน่อยเดียวนึง ตำหงเลยเบิดตำหงแซ่บอยู่ กินเก่งสำได้คนเฮานะ อิ่มแล้วก็อยู่ อ้าวมาเพิ่นกัน กาแฟเอาเลยวะนะ
เออ หาดัดแรงแล้วบัดนี้
อืม มันมาเนาะผู้ใดกันเนาะ
อืม
คอยจิจัดนกน้อยให้ดอก
เอาตัวใหญ่เลยไหม
<laughs> ตัวใหญ่บ่จักสิตายอยู่บ่จักสิเห็นมันอยู่ บ่ตัวใหญ่นะ อาหารเฮากับพอดีแห้งนะ อันนี้ก็เพิ่มน้ำเพิ่มมะแคนหัวหน้าเพิ่นบ่ได้เอาสมุนไพรใส่มะแคนซำเหนือเอามาอยู่ แล้วกินน้ำแล้วไปรัดแดงกินกาแฟกัน โอ้ยมือไฟ เพิ่มรสชาติแล้วก็ตั้งขึ้นอีกก้อนอุ่นอึบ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  อุ่นนิดจังหน่อยจังเลยออกไปนะ อ่ากินข้าวกินน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ อิ่มเต็มมื้อนี้นะ ถึงบ่ได้ไปลาดเช้ากะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากนี้ไปก็จิ ขอพักผ่อนอีกจักหน่อยนะจะได้ไปลาดแรงนะ อ่ะขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาตามรับชมแต่ต้นจบไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย